คุณคิดว่าความจริงจะซ่อนอยู่ตลอดไปหรือไม่ คืนนี้ เรื่องราวของฉันจะทำให้คุณช็อก ฝนตกหนัก ฉันถูกตบจนปากแตกเพียงเพราะเถียงแม่สามี ยังไม่พอ สามีของฉันไล่ฉันลงจากรถกลางฝนกลางดึก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น มันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวด และมันไม่ใช่เรื่องที่คุณคาดคิดได้ คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ความลับที่ไม่มีใครเคยกล้าเปิดเผย คืนนี้ ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย และคุณจะเห็น ชีวิตของฉันเปลี่ยนไปตลอดกาล ChatGPT เซร่างกายฉันเปียกปอนและสั่นสะท้าน ฝนยังคงเทลงมาไม่หยุด ฉันรู้สึกเหมือนถูกโลกทิ้งไว้กลางความมืด เสียงรถยนต์บางคันแล่นผ่าน สะท้อนแสงไฟบนพื้นเปียกเหมือนดวงตาที่มองฉันอย่างเย็นชา แต่ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครถามว่าฉันเป็นใคร หรือว่าทำไมฉันถึงยืนอยู่ตรงนี้ ฉันพยายามเดินไปตามถนน รองเท้าติดโคลนทุกฝีก้าว ลมพัดแรงจนผมเปียกเกาะใบหน้า ร่างกายหนาวเย็นจนสั่น แต่ใจกลับร้อนแรงด้วยความเจ็บปวดและความอับอาย เสียงหัวใจเต้นดังสนั่นในหู ฉันได้ยินเสียงตัวเองหายใจแรง และเสียงฝนที่กระหน่ำเหมือนตอกย้ำความโดดเดี่ยว ฉันพยายามโทรศัพท์หาความช่วยเหลือ แต่มือเย็นและนิ้วสั่นจนกดผิดเบอร์ ทันใดนั้น ฉันเห็นแสงไฟเล็กๆบริเวณหัวมุมถนน เหมือนความหวังเล็กๆที่ฉันจับต้องได้ แต่ความกลัวและความเจ็บปวดยังคงตามฉันไม่ลด ฉันก้าวไปช้าๆ แต่ทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เหมือนฉันกำลังเดินไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก ร่างกายเริ่มหมดแรง ฝนยังคงเทลงมาไม่หยุด ฉันเริ่มร้องไห้ น้ำฝนผสมกับน้ำตา และฉันรู้สึกเหมือนทั้งโลกกำลังพังทลายรอบตัว เสียงฝีเท้าของใครบางคนเริ่มเข้ามาใกล้ แต่ฉันไม่กล้าหันไปมอง หัวใจเต้นรัว และฉันรู้ว่าเหตุการณ์คืนนี้จะเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล ฝีเท้าที่เข้ามาใกล้เริ่มชัดเจนขึ้น ฉันยังยืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนเวลาแข็งตัวรอบตัว แสงไฟส่องลงบนพื้นเปียกเงาของฉันยาวลากตามถนน ฉันกลืนน้ำลายฝืดๆเพราะความหวาดกลัว ทันใดนั้น มือหนึ่งจับไหล่ฉันอย่างแรง ฉันสะดุ้งหันไปมองด้วยตาเบิกกว้าง แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้ใจฉันแทบหยุดเต้น ไม่ใช่เพื่อนบ้านหรือคนแปลกหน้า แต่เป็นสามีของฉัน ใบหน้าของเขาเย็นชาและมืดมน สายตาเต็มไปด้วยความโกรธ และคำถามที่ไม่มีคำตอบ เขาพูดเพียงคำเดียว เสียงแผ่วแต่ทรงพลัง และทำให้ฉันรู้สึกตัวเล็กลงทุกครั้งที่เขาเอ่ย ฉันพยายามยกมือป้อง แต่ฝนและความเหนื่อยทำให้ฉันอ่อนแรง ทุกคำพูดของเขาเหมือนมีมีดจิ้มลงในใจฉัน ฉันเริ่มถอยหลัง ลื่นล้มบนถนนเปียก ร่างกายกระแทกพื้นเจ็บปวดทั้งกายและใจ ฝนผสมกับเลือดจากริมฝีปากฉันที่แตก ฉันรู้สึกโลกทั้งใบแคบลงเหลือเพียงความเจ็บปวดและความโดดเดี่ยว เขาเงียบ แต่สายตาเย็นชานั้นยังจ้องฉันไม่วาง ฉันรู้สึกถึงความอับอายและความหวาดกลัว เหมือนทุกฝีเท้าของฉันถูกติดตาม และทุกการเคลื่อนไหวมีค่าเพียงเล็กน้อย เหมือนฉันกลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่าในสายตาเขา ในขณะที่ฝนยังคงตกไม่หยุด ฉันนอนลงบนพื้น รู้สึกเย็นชาและเหนื่อยล้า แต่ในความมืดนั้น ฉันก็เริ่มได้ยินเสียงที่แผ่วเบา เสียงที่ทำให้หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น เหมือนมีบางสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังเข้ามาใกล้ บางสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล เสียงฝนยังคงตกหนัก แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เพียงเสียงธรรมชาติอีกต่อไป มันกลายเป็นฉากหลังของความเจ็บปวดและความกลัว ฉันนอนราบกับพื้นถนน รองเท้าเปียกโคลนติดเต็มเท้า เสื้อผ้าติดตัวฉันเหมือนน้ำหนักของโลกทั้งใบ สายตาฉันเบลอจากความเหน็ดเหนื่อยและเลือด แต่แล้วฉันเห็นเงาอีกเงาหนึ่งเข้ามาใกล้ มันไม่ใช่แค่สามี แต่มีใครอีกคน ฉันไม่รู้ว่าเขามาตอนไหน และทำไมเขาถึงยืนอยู่ตรงนั้นในความมืดและฝน หัวใจเต้นรัวจนแทบระเบิด ฉันพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายอ่อนแรง มือสั่นจนแทบจับอะไรไม่อยู่ ความหนาวจากฝนและความเจ็บปวดจากริมฝีปากทำให้ฉันแทบหมดแรง แต่สายตาที่จ้องฉันจากเงามืดนั้นทำให้ฉันไม่สามารถหันหนี ทันใดนั้น เขาเอ่ยเสียงต่ำ แต่คำพูดกลับเต็มไปด้วยความหมายที่ไม่อาจเข้าใจ มันเหมือนเป็นคำเตือน แต่ก็เหมือนคำขู่ ฉันพยายามถอยหลังอีกครั้ง แต่พื้นลื่นทำให้ฉันล้มลงซ้ำ ฝนผสมกับน้ำตาและเลือดไหลลงบนใบหน้า ความเจ็บปวดทั้งกายและใจพุ่งทะลุร่าง สามีของฉันย่อตัวลง สายตาเขาเย็นชา แต่ฉันเห็นแววความโกรธที่ลึกลงไปจนฉันไม่อาจอ่านออก เขาเกื้อมมือมาจับฉัน ราวกับจะดึงฉันขึ้น แต่ในมือเขามีบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน สิ่งนั้นสะท้อนแสงไฟเล็กๆจากถนน ทำให้ฉันช็อกจนแทบไม่หายใจ ฝนยังคงเทลงมา เสียงฟ้าร้องดังขึ้นเหนือหัว เหมือนโลกกำลังระเบิด ฉันรู้สึกว่าเวลาแข็งตัว และทุกอย่างรอบตัวฉันชะงัก แม้แต่เสียงหัวใจฉันเองก็เหมือนหยุดเต้นชั่วครู่ ในความมืด ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าอีกหลายคู่เข้ามาใกล้ แต่ไม่ใช่เสียงที่ฉันรู้จัก มันหนักแน่นและเต็มไปด้วยอำนาจ ฉันรู้ทันทีว่าคืนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของฉันและสามีอีกต่อไป ฉันถูกลากเข้าสู่ความลึกลับที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเจอ ความหวาดกลัวปะปนกับความสงสัย ฉันรู้สึกว่าฉันต้องตัดสินใจ จะยืนสู้ หรือจะหนี แต่ฝนและเลือดทำให้ร่างกายฉันอ่อนแรงเกินกว่าที่จะทำอะไร ฉันพิงกำแพงเปียก พยายามหายใจลึกๆ แต่ทุกลมหายใจเจ็บปวดจนแทบร้องไห้ ทันใดนั้น มือใหญ่จับไหล่ฉันอีกครั้ง ฉันหมุนตัวอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่เห็นทำให้ฉันแทบแข็งทื่อ ไม่ใช่เพียงสามี แต่ยังมีใครอีกหลายคนยืนอยู่รอบฉัน ราวกับพายุฝนนี้กลายเป็นเวทีสำหรับบางสิ่งที่มืดมน พวกเขาไม่พูด แต่สายตาเต็มไปด้วยความหมาย มันเย็นชา มันเต็มไปด้วยคำสั่ง และฉันรู้ทันทีว่าชีวิตฉันเปลี่ยนไปตลอดกาล ฉันรู้สึกถึงแรงดึงรอบตัว เหมือนถูกโลกทั้งใบบีบอัด ฝนยังคงเทลงมา เสียงฟ้าร้องดังเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจฉัน และฉันรู้สึกว่าไม่มีที่หลบ ไม่มีที่ปลอดภัย และคืนนี้ ฉันจะไม่สามารถกลับไปสู่ความปกติได้อีกต่อไป ฉันถูกดึงไปข้างหน้าโดยแรงที่ควบคุมไม่ได้ ฝนยังคงเทลงมาหนักไม่ลด รองเท้าเต็มไปด้วยโคลน ร่างกายฉันเปียกชุ่ม แต่ความกลัวทำให้ทุกความเจ็บปวดแทบไม่รู้สึก สายตาของฉันจับต้องไปยังคนรอบตัว พวกเขาไม่พูดอะไร เพียงแค่ยืนอยู่ เหมือนรอคำสั่งหรือรอให้ฉันทำผิดพลาด หัวใจฉันเต้นรัว ร่างกายสั่นไม่หยุด และฉันรู้สึกว่าทุกฝีก้าวของฉันถูกควบคุม ทันใดนั้น มือหนึ่งจับแขนฉันแน่น ฉันพยายามดึงตัวเองออก แต่แรงนั้นมากเกินกว่าที่ฉันจะต้าน เสียงฝนดังกลบเสียงหายใจฉันเอง ฉันพยายามร้องเรียก แต่เสียงแทบไม่ออก เหมือนเสียงถูกดูดเข้าไปในความมืด พวกเขาพาฉันไปกลางลานเปียก แสงไฟถนนสะท้อนบนพื้นน้ำ ร่างฉันสั่นด้วยความหนาวและความหวาดกลัว สายตาพวกเขาจ้องมาที่ฉัน เหมือนอ่านทุกความคิดและความกลัวในใจ ฉันรู้สึกตัวเล็กลงทุกครั้งที่สบสายตาเหล่านั้น ทันใดนั้น สามีของฉันก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าเย็นชาของเขาทำให้ฉันสั่นสะท้าน แต่แล้ว เขายิ้มเพียงเล็กน้อย ยิ้มที่เย็นชาและเต็มไปด้วยความลึกลับ ราวกับบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น คือสิ่งที่เขาต้องการให้ฉันเห็น ฉันไม่เข้าใจ ความเจ็บปวดและความสับสนท่วมท้น ฝนยังคงเทลงไม่หยุด แต่ฉันเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ธรรมดา เหมือนฉันถูกดึงเข้าสู่เรื่องราวที่ใหญ่กว่าตัวฉัน และคืนนี้ ฉันไม่สามารถหนีไปจากความจริงนั้นได้อีก พวกเขาไม่พูดอะไร เพียงยืนล้อมฉันไว้ และสายตานั้นเต็มไปด้วยความลึกลับ ฉันรู้ว่า จากจุดนี้ไป ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีก ฝนยังคงเทลงมาไม่หยุด ฉันยืนตัวแข็งอยู่ท่ามกลางเงาของพวกเขา ทุกสายตาเหมือนเจาะลึกเข้าไปในใจ ทำให้ฉันรู้สึกเปราะบางและไร้ค่า ทันใดนั้น สามีของฉันก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มของเขาเย็นชาแต่แฝงความลึกลับ เขาเอ่ยเสียงต่ำ และคำพูดของเขาทำให้ฉันแทบช็อก คืนนี้เธอจะรู้ความจริงทั้งหมด เสียงของเขาก้องในความมืด ฉันกลืนน้ำลายฝืดๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความหมายที่ฉันยังไม่เข้าใจ มือใหญ่จับฉันไว้แน่น พวกเขาล้อมฉันไว้เป็นวงกลม ฝนกระหน่ำลงบนร่างฉัน ความหนาวและความกลัวผสมกันจนร่างสั่นสะท้าน ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบแคบลง เหลือเพียงความเจ็บปวดความหวาดกลัว และความลึกลับที่กำลังคืบคลานเข้ามา ทันใดนั้น เขาดึงฉันไปใกล้แสงไฟ ฉันเห็นบางสิ่งที่ทำให้ตาเบิกกว้าง มันไม่ใช่เพียงความโกรธหรือความรุนแรง แต่เป็นเอกสารบางอย่าง ภาพถ่าย และข้อความที่เปิดเผยความลับของเขาและคนรอบตัวฉัน ฉันสั่นสะท้าน เลือดและฝนผสมกันไหลลงบนใบหน้า ความจริงที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเจอ อยู่ตรงหน้าฉันแล้ว หัวใจเต้นแรง และฉันรู้ว่าชีวิตฉันไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้อีก พวกเขาไม่พูดอะไร เพียงยืนเงียบ และฉันต้องเผชิญกับความจริงนั้นเพียงลำพัง ฝนยังคงตก น้ำตาและเลือดผสมกัน ร่างกายฉันสั่นสะท้าน และฉันรู้ว่า คืนนี้จะเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล ฝนยังคงเทลงมาไม่หยุด ฉันยืนตัวแข็งอยู่ท่ามกลางแสงไฟเลือนราง ความจริงที่เห็นทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น เอกสารและภาพถ่ายในมือสามีเผยความลับที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเจอ ร่างกายฉันสั่นสะท้าน เลือดจากริมฝีปากผสมกับน้ำฝนไหลลงคาง แต่ความกลัวและความช็อกทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ ทุกสายตาที่จ้องมองฉันรอบตัวเต็มไปด้วยความหมายลึกลับ เหมือนทุกคนรอให้ฉันตอบสนอง และฉันรู้ว่าไม่มีทางหนีอีกแล้ว สามีค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เขายื่นเอกสารต่อฉัน มือฉันสั่นจนแทบจับไม่อยู่ ฉันเปิดเอกสาร และสิ่งที่เห็นทำให้โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ภาพและข้อความเปิดเผยความจริง ไม่ใช่เพียงเรื่องราวระหว่างเรา แต่ยังเกี่ยวข้องกับใครบางคนที่ฉันคิดว่าไว้ใจได้ ฉันรู้สึกถูกหักหลังทุกฝีก้าว ความเจ็บปวดทั้งกายและใจทวีความรุนแรง และฉันไม่สามารถหยุดน้ำตาได้ ฝนยังคงกระหน่ำ สายลมพัดแรงจนเสื้อผ้าติดผิว แต่ความหวาดกลัวทำให้ฉันไม่รู้สึกหนาว ฉันเหมือนถูกล้อมไว้โดยความมืด และความลับที่เพิ่งเปิดเผยทำให้ฉันแทบล้มลง ทันใดนั้น มือของเขาดึงฉันเข้าใกล้มากขึ้น สายตาของเขาเย็นชาแต่ลึกซึ้ง และฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังขึ้น เหมือนมันจะระเบิดในอก ทุกลมหายใจเจ็บปวด และฉันรู้ว่า จากจุดนี้ไป ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีก ฝนยังคงตก โลกรอบตัวฉันหมุนช้า และฉันรู้ว่า คืนนี้จะเป็นคืนที่เปลี่ยนชีวิตฉันตลอดกาล ความกลัว ความเจ็บปวด และความลึกลับ ทุกอย่างปะปนกันจนฉันแทบไม่สามารถแยกออก ฉันยืนอยู่กลางฝน ตัวเปียก หัวใจสั่นรัว และสายตาของคนรอบตัวฉันยังจ้องมา ฉันรู้ว่า ความจริงที่เห็นนี้ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตฉัน ฝนยังคงตกไม่หยุด ฉันยืนตัวแข็งท่ามกลางความมืดและความเปียกชุ่ม ร่างกายสั่นสะท้าน แต่หัวใจฉันเต้นแรงด้วยความตระหนกและความกลัว สามีของฉันก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มของเขาเย็นชาและเต็มไปด้วยความลึกลับ มือเขายื่นเอกสารและภาพถ่ายต่อฉัน ฉันรับมาอย่างสั่นเทา และเมื่อเปิดดู ทุกสิ่งที่ฉันเคยคิดว่าเข้าใจ กลับกลายเป็นภาพความจริงที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเห็น ความจริงนั้นทำให้ฉันแทบหายใจไม่ออก มันไม่ใช่เพียงเรื่องการเถียงกับแม่สามี หรือการถูกไล่ลงกลางฝน แต่เป็นแผนการลึกลับที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวและคนใกล้ตัวฉัน ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มทับ เลือดจากริมฝีปากผสมกับน้ำฝนไหลลงคาง แต่ฉันแทบไม่สนใจ เพราะความช็อกนั้นแรงเกินกว่าจะรับรู้ความเจ็บปวดทางร่างกาย ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าอีกหลายคู่ดังขึ้นรอบตัวฉัน เงาของพวกเขาเคลื่อนไหวราวกับเงาสิงกลางพายุ ทุกคนล้อมฉันไว้ สายตาเย็นชาและเต็มไปด้วยคำสั่ง ฉันพยายามถอยหลัง แต่แรงและความหนาวทำให้ฉันเกือบล้ม สามีของฉันย่อตัวลง สายตาเขาเจาะลึกเข้าไปในจิตใจ และพูดด้วยเสียงต่ำ คืนนี้เธอจะเห็นทุกอย่าง และไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม หัวใจฉันเต้นรัว ร่างกายสั่นสะท้านด้วยความกลัว ฝนยังคงเทลงมา เสียงฟ้าร้องก้องราวกับโลกทั้งใบกำลังระเบิด ฉันรู้ทันทีว่า ความลับที่ถูกเปิดเผยคืนนี้ จะเปลี่ยนชีวิตฉันตลอดกาล และไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีก ฉันยืนอยู่กลางฝน ตัวเปียก น้ำตาและเลือดไหลรวมกัน ความกลัวและความช็อกแผ่ซ่านไปทั่วร่าง และสายตาของทุกคนที่จ้องมาที่ฉัน ทำให้ฉันรู้ว่า คืนนี้ คือจุดเริ่มต้นของความเลวร้ายที่สุดในชีวิตฉัน ฝนยังคงตกหนัก ฉันยืนตัวแข็งท่ามกลางความมืดและความเปียกชุ่ม แต่สายตาที่จ้องมาที่ฉันรอบตัว ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับทุกการเคลื่อนไหว สามีของฉันก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าเย็นชา รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับและความรุนแรง เขายื่นเอกสารและภาพถ่ายต่อฉัน ฉันรับมาอย่างสั่นเทา มือเย็นชาและใจเต้นรัว เมื่อฉันเปิดดู ทุกสิ่งที่ฉันเคยเชื่อและไว้ใจ กลับพังทลายตรงหน้า มันไม่ใช่เรื่องของแม่สามีหรือความโกรธชั่วขณะ แต่เป็นแผนการลึกลับที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว กับความลับดำมืดที่ฉันไม่เคยรู้ สายตาของเขาจ้องฉันอย่างลึกซึ้ง คืนนี้เธอจะรู้ทุกอย่าง เสียงของเขาต่ำแต่ทรงพลัง และทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหดเหลือเพียงฉันคนเดียว ฉันสั่นด้วยความกลัว ร่างกายหนาวสั่นแต่หัวใจร้อนรุ่มจากความช็อก ฝีเท้าอีกหลายคู่ดังขึ้นรอบตัวฉัน พวกเขาล้อมฉันไว้ สายตาเย็นชาเต็มไปด้วยความหมาย เหมือนรอให้ฉันทำผิดพลาด ฉันถอยหลัง แต่พื้นถนนลื่นและน้ำฝนหนักเกินกว่าที่จะทรงตัวได้ สามีฉันย่อตัวลง สายตาเขาเจาะลึกเข้าไปในจิตใจฉัน เธอจะเห็นความจริงที่ไม่มีใครเคยบอก เสียงเขาดังก้องในความมืด และฉันรู้ว่าความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย จะเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล ฉันยืนอยู่กลางฝน เลือดและน้ำตาผสมกับน้ำฝน ร่างกายสั่นสะท้าน แต่ความกลัวและความช็อกทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ สายตาของทุกคนรอบตัวฉัน เต็มไปด้วยความลึกลับและคำสั่งเงียบ ทันใดนั้น เขายื่นมือมา จับฉันให้ก้าวไปใกล้แสงไฟ ฉันเห็นเอกสารและภาพถ่ายมากขึ้น ทุกหน้ากระดาษเปิดเผยความลับของสามีและคนรอบตัว ความจริงช็อกฉันจนแทบทรงตัวไม่อยู่ โลกเหมือนหมุนช้าและหยุดไปพร้อมกัน ฝนยังคงกระหน่ำ แต่ความช็อกนั้นร้อนแรงกว่าทุกสิ่ง ฉันรู้ว่า คืนนี้จะเป็นคืนที่เปลี่ยนชีวิตฉันตลอดกาล และไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีก ทุกความเจ็บปวด ทุกความหวาดกลัว ทุกความลึกลับ รวมกันจนฉันแทบไม่สามารถยืนอยู่ได้ ฝนยังคงตกไม่ลด ฉันยืนตัวแข็งท่ามกลางความมืดและน้ำฝนที่ไหลลงมาชุ่มตัว ร่างกายสั่นสะท้าน แต่หัวใจเต้นแรงด้วยความตระหนกและความกลัว ทุกสายตาที่จ้องมาที่ฉันรอบตัว ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับทุกการเคลื่อนไหว สามีของฉันก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มของเขาเย็นชา เต็มไปด้วยความลึกลับและความรุนแรง เขาเอ่ยเสียงต่ำ คืนนี้เธอจะเห็นความจริงทั้งหมด ฉันพยายามกลืนน้ำลาย แต่ลำคอแห้งและมือสั่น เขายื่นเอกสารและภาพถ่ายต่อฉัน ฉันรับมาอย่างสั่นเทา และเมื่อเปิดดู ทุกสิ่งที่ฉันเคยเชื่อและไว้ใจ กลับพังทลายตรงหน้า ความจริงนั้นไม่ใช่เพียงเรื่องระหว่างฉันกับแม่สามี แต่เกี่ยวข้องกับแผนการลับที่ซ่อนอยู่ในครอบครัว กับคนใกล้ตัวที่ฉันไม่เคยสงสัย ความเจ็บปวดและความช็อกผสมกันจนฉันแทบหยุดหายใจ ฝีเท้าอีกหลายคู่ดังเข้ามาใกล้ พวกเขาล้อมฉันไว้ สายตาเย็นชาเต็มไปด้วยความหมาย ฉันถอยหลัง แต่พื้นถนนลื่น ร่างกายอ่อนแรงเกินกว่าจะทรงตัวได้ สามีฉันย่อตัวลง สายตาเขาเจาะลึกเข้าไปในจิตใจฉัน ทุกสิ่งที่เธอเห็นคืนนี้ คือความจริงที่ไม่มีใครเคยบอก ฉันยืนอยู่กลางฝน เลือดจากริมฝีปากไหลรวมกับน้ำฝน ร่างกายสั่นสะท้าน แต่สายตาของทุกคนรอบตัว เต็มไปด้วยความลึกลับและคำสั่ง เหมือนฉันไม่มีทางเลือกอีกต่อไป ทันใดนั้น เขายื่นมือมาจับฉัน ดึงฉันเข้าใกล้แสงไฟ และฉันเห็นเอกสารและภาพถ่ายหลายหน้า ทุกหน้ากระดาษเปิดเผยความลับของสามีและคนรอบตัว ความจริงนั้นช็อกฉันจนแทบทรงตัวไม่อยู่ ฝนยังคงเทลง เสียงฟ้าร้องก้องเหนือหัว โลกเหมือนหยุดหมุน ฉันรู้ทันที คืนนี้ คือคืนที่จะเปลี่ยนชีวิตฉันตลอดกาล ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีก ร่างกายฉันอ่อนแรง หัวใจเต้นรัว น้ำตาและเลือดไหลรวมกับฝน และฉันรู้สึกถึงสายตาของทุกคน ที่กำลังจับทุกการเคลื่อนไหวของฉัน เหมือนพวกเขากำลังรอ ให้ฉันตอบสนองต่อความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผย ฉันหายใจไม่ออก ความกลัวและความช็อกเต็มไปทั่วร่าง ฝนยังคงตกหนัก แต่ในใจฉันรู้แล้ว ไม่มีหนทางหลบซ่อน และความจริงนี้จะเปลี่ยนชีวิตฉันตลอดไป ฝนยังคงเทลงมาไม่ลด ฉันยืนตัวแข็งท่ามกลางความมืดและน้ำฝน ร่างกายสั่นสะท้าน แต่หัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว ทุกสายตาที่จ้องมาที่ฉัน เต็มไปด้วยความลึกลับและความหมายที่ฉันไม่อาจเข้าใจ สามีของฉันก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มของเขาเย็นชา เต็มไปด้วยความรุนแรงและความลึกลับ เขาพูดเสียงต่ำ คืนนี้เธอจะเห็นทุกอย่างที่ฉันเก็บซ่อนไว้ ฉันพยายามกลืนน้ำลาย มือสั่นจนแทบจับเอกสารไม่อยู่ เขาเอื้อมมือมาส่งเอกสารและภาพถ่ายต่อฉัน ฉันเปิดดู ทุกสิ่งที่ฉันเคยเชื่อและไว้ใจ กลับพังทลายตรงหน้า ภาพถ่ายและข้อความในเอกสารเผยความจริง ไม่ใช่เพียงความขัดแย้งระหว่างฉันกับแม่สามี แต่เกี่ยวข้องกับแผนการลึกลับของครอบครัว และคนใกล้ตัวที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะทรยศฉัน ความเจ็บปวดและความช็อกรวมกันจนฉันแทบหายใจไม่ออก ฝีเท้าอีกหลายคู่ดังเข้ามาใกล้ พวกเขาล้อมฉันไว้ สายตาเต็มไปด้วยความเย็นชาและคำสั่ง ฉันถอยหลัง แต่พื้นถนนลื่น ร่างกายอ่อนแรงเกินกว่าจะทรงตัวได้ สามีของฉันย่อตัวลง สายตาเจาะลึกเข้าไปในจิตใจฉัน เธอจะเห็นความจริงที่ไม่มีใครเคยบอก และจากนี้ไป ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีก ฉันยืนอยู่กลางฝน เลือดจากริมฝีปากไหลรวมกับน้ำฝน ร่างกายสั่นสะท้าน น้ำตาไหลปนเลือด ความเจ็บปวดและความกลัวทำให้ฉันแทบล้ม ทันใดนั้น เขาจับแขนฉันดึงไปใกล้แสงไฟ ฉันเห็นเอกสารและภาพถ่ายหลายหน้า ทุกหน้ากระดาษเผยความลับของสามีและคนรอบตัว ความจริงนั้นช็อกฉันจนแทบทรงตัวไม่อยู่ ฝนยังคงตกหนัก เสียงฟ้าร้องก้องเหนือหัว โลกเหมือนหยุดหมุน ฉันรู้ทันที คืนนี้ คือคืนที่จะเปลี่ยนชีวิตฉันตลอดกาล ร่างกายฉันอ่อนแรง หัวใจเต้นรัว น้ำตาและเลือดไหลรวมกับฝน ฉันรู้ว่าทุกสายตาที่จ้องมาที่ฉันกำลังรอให้ฉันตอบสนองต่อความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผย ฉันหายใจไม่ออก ความกลัวและความช็อกเต็มไปทั่วร่าง ฝนยังคงตกหนัก และฉันรู้แล้ว ไม่มีทางหนี ความจริงนี้จะเปลี่ยนชีวิตฉันตลอดไป ทันใดนั้น สามีของฉันพูดเสียงต่ำแต่ทรงอำนาจ เธอต้องเลือก ยืนอยู่ข้างฉัน หรือถูกทิ้งไว้กลางความจริงที่เธอไม่อยากรับรู้ ฉันยืนตัวแข็ง ใจเต้นรัว ฝนสาดเข้าหน้า และฉันรู้ว่า นี่คือจุดจบ หรือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด ฝนเริ่มซาลงช้าๆ น้ำค้างบนพื้นสะท้อนแสงไฟถนนเป็นริ้วเล็กๆ ฉันยืนตัวเปียกชุ่ม ร่างกายสั่นสะท้าน แต่หัวใจเริ่มสงบลงบ้างแล้ว สามีของฉันถอนมือออก และยืนเงียบอยู่ห่างๆ สายตาของเขาไม่โกรธอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเข้าใจบางอย่าง ฉันถอนหายใจลึกๆ น้ำตาไหลรวมกับฝนบนใบหน้า แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงความเจ็บปวด แต่มีความโล่งใจเล็กๆแทรกอยู่ด้วย ฉันก้าวออกจากฝุ่นโคลนและน้ำขัง เดินไปยังแสงไฟถนนที่สว่างกว่า ทุกฝีก้าวเหมือนปลดปล่อยความกลัวออกจากใจ ฉันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ฉันรู้แล้วว่าฉันยังมีชีวิต และยังสามารถเลือกทางของตัวเองได้ สามีของฉันเงียบ แต่ไม่ไกลเกินไป ฉันยังเห็นรอยยิ้มบางๆของเขา เหมือนบอกว่าแม้ความเจ็บปวดผ่านไป ความสัมพันธ์ยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้า ฝนค่อยๆหยุด แสงดาวเริ่มส่องแสงลอดเมฆ คืนนี้ ฉันรู้แล้วว่า แม้ความจริงจะเจ็บปวด แม้ความทรยศจะล้อมรอบ ชีวิตยังคงเดินต่อไป และฉันจะก้าวไปข้างหน้า ด้วยความเข้มแข็งและความหวัง ฉันก้าวออกไปจากความมืด ฝนและความเจ็บปวดยังคงอยู่ในความทรงจำ แต่ฉันไม่ปล่อยให้มันกำหนดชีวิตฉันอีกต่อไป